สวัสดีค่ะพบกับครูปุ๊กกี้อีกแล้วในวิทยาการคำนวณระดับชั้นป .4 วันนี้ครูจะมาพูดถึงการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาด้วยการเขียนบอกเล่าเป็นวิธีการวางแผนแก้ไขปัญหามีการเขียนระดับการทำงานโดยใช้ภาษาและข้อความที่เข้าใจง่ายกระทัดรัดสามารถสื่อสิ่งที่ต้องการทำได้อย่างชัดเจนวันนี้ ครูจะให้นักเรียนดูตารางการทำงานของตนเองการแสดงลำดับขั้นตอนด้วยข้อความบางทีนักเรียนยังไม่เข้าใจครูมีคลิปวิดีโอนะคะมาในเรื่องเครื่องบินจ๋ารอลิปต์ดาด้วยเชิญนักเรียนรับชมได้เลยค่ะตอนเครื่องบินจ๋ารอลิปตดาด้วยน,นี่กี่มองแล้วนะ นานเลยเลยเราสิบโมงวันนี้จะเรีงไปิึงเครื่องบินเพื่อไปเที่ยวกับโคล่านีนนาอุ๊ยไม่ทันแล้วเพนนิ่งไปอย่าเพิ่งไปไม่ทันจนได้ทำยังไงดีนะยนี่เราฝันไปเลอเนี่ยยไม่ได้การแล้วร ต้องหาวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบในฝันขึ้นคุณแม่คะคุณแม่คุณแม่คะโอ้ยลิปดาตะโกนเอะอะโวยวายอะไรในลูกมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะใจเย็นๆนะจ๊ะลิปดามีอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังซิคือแบบนี้นะคะคุณแม่วันหยุดสุดสัปดาห์นี้ลิปดาจะไปขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวกับโพล่าค่ะออ้ก็ใช่น่ะสิจ๊ะลิปดาบอกแม่แล้วว่าจะขึ้นเครื่องไปเที่ยวกับโพล่าแล้วก็ด็กตอรวีแต่ ลิปดาไปไม่ทันเครื่องบินนะคะไม่ทันยังไงจ๊ะพี่เพิ่งวันพรหัสบปดีเองอะลิปดาไปขึ้นเครื่องวันเสาร์นี่จ๊ะเลิปดาหมายถึงในฝันนะคะลิปดาฝันว่าไปขึ้นเครื่องบินไม่ทันค่ะคุณแม่ริปดาจะทํายังไงไม่ให้เหตุการณ์แบบในฝันเกิดขึ้นได้ล่ะคะ <c oughs> ลูกฉันตื่นเต้นเพระเรื่องในฝันนี่นะ <c oughs> เราจะแก้ปัญหานี้ไนดะ้ยังไงนะเอาแบบนี้นะจ๊ะ ลิปดาลองหาความสำคัญและลำดับขั้นตอนในการแก้ปัญหานี้ด้วยข้อความดูสิจ๊ะด้วยข้อความยังไงอะคะเรากำหนดตารางเวลาในการทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองถ้าลิปดาจะต้องไปเที่ยววันเสาร์วนันศุกร์ลิบดาจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างแล้วตัดกิจกรรมที่ไม่จะเป็นออกไปเลยไว้แต่กิจกรรมที่จำเป็นถ้าอย่างนั้นลิปดาจะลองเขียนตารางกิจกรรมของตัวเองดูค่ะวนันศุกร์หนึ่ง เก็บเสื้อผ้าและของใช้จำเป็นเพื่อเตรียมพร้อมขึ้นเครื่องไปเที่ยวเวลา17ถึง18นาฬิกา 2. รับประทานอาหารเย็นเวลา18นาฬิกาถึง19นาฬิกา 3. อาบน้ำแปลงฟันแต่งชุดนอนเวลา19นาฬิกาถึง20นาฬิกา 4. เข้านอนเวลา20นาฬิกาวันเสาร์ 5. นอนเวลา5นาฬิกา6อาบน้ำแต่งตัวเวลา5นาฬิกาถึง6นาฬิกา7รับประทานอาหารเช้าเวลา6นาฬิกาถึง7นาฬิกา8ออกเดินทางไปสนามบินเวลา7ถึง8นาฬิกาเพื่อไปเช็คอินและขึ้นเครื่องบินให้ทันเวลา9นาฬิกาคุณแม่คะลิปดาเขียนตารางเวลาของตัวเองเสร็จแล้วค่ะดีมากจ้ลิด,ดา ลิปดามีการวางแผนล,ลำดับความสำคัญของกิจวัตรประจำวันที่ลิปดาทำในแต่ละวันและลำดับขั้นตอนออกมาเป็นข้อความแบบนี้รับรองว่าลิปดาไปขึ้นเครื่องบินในวันเสาร์ทันแน่นอนจะ้ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะพราเราเขียนออกมาแบบนี้ทำให้เราเห็นชัดเจนขึ้นเลยนะคะแต่แม่ขอย้ำอีกทีนะลิปดาต้องปฏิบัติตามตารางเวลาที่ลิปดาเขียนเอาไว้นะไม่อย่างนั้นต้องตกเครื่องบินแบบในฝันแม่ไม่รู้ด้วยนะค่ะคุณแม่ แสดงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาด้วยการเขียนบอกเล่าเป็นวิธีการวางแผนแก้ไขปัญหาโดยการเขียนลำดับการทำงานโดยใช้ภาษาหรือข้อความที่เข้าใจง่ายกระทัดรัดสามารถสื่อถึงสิ่งที่ต้องการทำได้อย่างชัดเจนลิปดาเขียนตารางเวลาของตัวเองก็เพื่อทำให้สามารถลำดับขั้นตอนวางแผนตารางเวลาก่อนการเดินทางเพราะกลัวตกเครื่องลิปดาก็จะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ตามระยะเวลาที่วางแผนเอาไว้ แต่ถ้าหากเกิดปัญหาเช่นตื่นสายในวันที่จะต้องไปขึ้นเครื่องลิปดาก็สามารถดูตารางที่วางแผนไว้เพื่อปรับเวลาหรือตัดกิจกรรมบางอย่างที่ไม่จําเป็นออกเพื่อทําให้เวลาเดินทางไปถึงสนามบินยังคงเป็นเวลาเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับ c r i b e เป็นกําลังใจให้ลิปดากันด้วยนะ